พระธาตุจงอำนวยอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มันให้ยืน
วันนี้มาที่พระธาตุเรณูนะครับ มากราบไหว้
เอาอันนี้ครอบครัว
พระธาตุเรณู
เคหนันท์ของคุณพ่ออันนี้คุณแม่พิสมัยเคหนันท์จากบุงค่าบึงกาฬ
อยู่ที่อำเภอเรณูพระธาตุเรณู
100 บาทแม่เอ้เอาฝ่ายได้แล้วบอกแม่เอาฝ่ายเอาหย่อนลงในตู้เด้อคุณแม่จ๋าหรือนั่งเก้าอี้เขียนก็ได้เด้อคุณแม่เด้อมาเมื่อยๆแหละ
ครับ
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองแกะออกเขียนชื่อนะลูกนะ แล้วก็หย่อนปัจจัยใบละ20 บาทหย่อนลงในตู้เลยแล้วดอกบัวก็อันละ 20 บาท
มาชม พระธาตุเรนูครับสวยงามครับพระธาตุเรณู
แต่ให้ไปจุดไฟอยู่ตรงนั้นนะดอกบัว เทียนดอกบัว
พระเลิศพระเลาะนะครับ
ให้ไปจุดไฟที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์จุดติดแล้วอย่าเพิ่งลอยให้หันหน้าไปทางสามเณรสองรูปก่อนนะลูกนะสามเณรสองรูปข้างขวามือเห็นไหม
เป็นอีกหนึ่งพระธาตุ ที่เป็นพระธาตุประจำวันเกิดนะครับ
ให้อ่านคำอธิษฐานตามนั้นก่อนลูกนะอ่านคำอธิษฐานจบแล้วจึงลอยนะลูกนะ
นน
จุดซะก่อนลูกเอาเทียนเล่มเล็กจุดต่อมาก่อนจุดแล้วก็
พระธาตุวันอย่างวันพุธบ่เนี่ย วันพุธบ่ พระธาตุเรณูวันพุธบ่
ให้หันหน้าไปทางสามเณรสองรูปกล่าวคำอธิษฐานตามนั้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านทำไว้
พระธาตุประจำวันหยัง
เสร็จแล้วจึงลอยนะลูกนะ
เปิดโจทย์ อืม
ก็สดกับผู้เฒ่าเนาะ
ที่นะครับ
ต้องได้กินนำอยู่เรื่อย
<laughs>
คุณ พ่อสมชาติคุณแม่ สุวรรณบอก แม่บอกแม่ สุรโสจากสุวรรณภูมิคือกันเนาะแม่เนาะ โอ้บ้านหนึ่งพระราชชัยคือกันเนาะ 100 บาท ผมเป็นแฟนคลับของหนึ่งพระราชชัยผมก็ อยู่ดีมีแห้งเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนในลำในรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่ได้ฝ่ายเลย มาเอา ย้อนลงไปดูเลยเอาพ่อ คุณแม่บัวไขคำสีดานั่งคำสีดานะครับ19012สุวรรณภูมิ101อีก200 บาทเอาสาธุเด้อพ่อคุณแม่บัวไข
พระธาตุเรณูครับ วันนี้ตาเลิศพาเล่าะพามาชมพระธาตุเรณูมากราบไหว้ขอพร ที่อำเภอเรณูจังหวัดนครพนมครับ
เอาออกไปจากคุณแม่หมดเลยจากนี้ไปรักษาเทวดาคุ้มครองพระสงฆ์ปกป้องคนแก่ความสรรเสริญ เดินไปทางไหนเห็นเงินล้นถังมักจะฝันเห็นว่าเงินงามๆเลยครับ เชิญเลยคุณพ่อคุณแม่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่ทำให้ชีวิตและก็
โบสถ์อยู่ด้านนู้นครับตรงข้างพระธาตุครับ
หน้าที่การงานเราเจริญรุ่งเรืองในทางต่อไป
โบสถ์สวยงามครับเดี๋ยวจะพา
เหมือนกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
ขึ้นไปชม พระประธานในโบสถ์ครับ
นะครับมีคำอธิษฐานใจประสงค์ก็มีคำอธิษฐานเหมือนกัน
นี่มาชมพระธาตุเรนูครับ
ต้นระฆังใหญ่นะครับเชิญเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
พระธาตุเรนูครับ ตามมาครับ เดี๋ยวพามากราบ พระประธานในโบสถ์ครับ เข้ามา กราบพระประธานในโบสถ์ก่อนนะครับ สวยงามมากครับ ด้านใน โบสถ์ ด้านบนนี้จะเป็น เส้นได้ศักดิ์สิทธิ์ น่าจะสวด น่าจะทำไปเมื่อปีใหม่
บูชาดอก 20 บาทเด้อ ได้แล้วเอาไปจุดไฟอยู่เด้อ จุดไฟที่เทียนของเขาแล้วก็เอาไปแผ่อธิษฐานสามเณรสองรูปที่ผมบอกนะครับ ผู้บาทอยู่มีคำอธิษฐานบ่ได้ อ่านคำอธิษฐานสามเณรก่อน สามเณรสองรูปก่อน
สวยงามมากครับ พระประธาน มุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ องค์พระธาตุเรนู
เอาในช่วงนี้ อนุโมทนาบุญเด้อกับครอบครัว คุณสันดอนอุปราชพร้อมครอบครัวจากผู้ชม